สบายดีเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิพาไปอั่นเลาะป่าเนาะพี่น้องเลาะหารังต่อเนาะว่าสิเห็นบ่เห็นเนาะเราเลาะไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องบ่มีแนวเฮ็ดเนาะเฮาสิพาไปเลาะเบิ่งผู้ป่าพู้นแหล้วพี่น้องทางลุ่มโอ้โหผู้ทางลุ่มมันจะเป็นห้วยเป็นห้องเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็แดดเนาะพี่น้องแดดแต่เช้าจนค่ำเนาะฮ้อนจนสิวก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยสิวขึ้นหน้านี่แล้วมันขึ้นเบิดสิพาไปเบิ่งว่ามันสิมีรังต่อแท้หรือบ่เนาะนี่พาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ฝากติดตาม เอฟ ซี เนาะครับตอนนี้เขาก็ได้ย่าฟ้าย่างลงไปเบิ่งนะพี่น้องเลาะเลาะไปเบิ่งว่าสิมีรังต่อบ่นะสิพาไปเบิ่งนะพี่น้องเลาะเลาะหาพี่น้องบ่แม่นเลาะเลาะพาไปเบิ่งรังต่อนะพี่น้องเลาะเลาะหารังต่อสิเห็นบ่พาเบิ่งเนาะเลาะเลาะไปเรื่อยอันนี้เป็นไร่นาที่ข้อยป้านไปนะพี่น้องส่วนที่นี่เนาะฝนตกน้ำก็ประมาณนี้มันแห้งแล้วเบิดแล้วพี่น้องฝนบ่ตกเนาะตกแต่หลายมื้อแล้วอีกวังประมาณมื้อหนึงสองมื้อนี่วันคืนหลังนี่บ่ได้ลงคลิปก็เพราะว่าอันจอดเหล็กนะพี่น้องเสื่อมเหล็กนะมันมันเฮ็ดให้ตาเราแสบตาแล้วมื่นตาบ่ขึ้นนะพี่น้องมื่นตาบ่ขึ้นเป็นมื้อสองมื้อแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะว่าสิมีบ่รังต่อนะพี่น้องเลาะๆไปเบิ่งเด้อส่วนนี้ก็คือตาก้านะพี่น้องนี่เป็นตาก้าที่ได้ตำพงไปเนาะเอาก้าพงนะพี่น้องมันก็จะออกประมาณนี้เนาะงามอยู่พี่น้องแต่ว่าฝนบ่มีพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฝนบ่ตกมาเนาะเดี๋ยวพี่น้องสิพาลงไปเบิ่งเลาะเบิ่งตามห้วยแล้วปุ๊บอยู่ทางลุ่มเป็นป่าเป็นห้วยว่าสิมีรังต่อบ่หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งฮอดป่าว่าสิอัดให้เบิ่งอีกสิซ้อมหาแม่มันนะพี่น้องซ้อมหาแม่มาแล้วสิเบิ่งเนาะว่าสิหลังจากเรามาฮอดป่านะพี่น้องเฮาสิพาเลาะเบิ่งแถวป่าเนี่ยพี่น้องสิมีหยังแน่เนาะสิพาเบิ่งเด้อฮอดป่าแล้วพี่น้องเราหารังต่อนะพี่น้องเราต้องซ้อมแม่มันเนาะตัวนี้เนาะซ้อมหาแม่มันนะพี่น้องตามป่าตามดงนี่นะเราต้องเห็นแม่มันก่อนเนาะเห็นแม่มันบินเข้าไปรังนะพี่น้องแม่มันบินเข้าไปรังแล้วมันจะเห็นในป่าข้างหลังเนาะบรรยากาศยามมื้อแลงนะพี่น้องตัวนี้ยามมื้อแลงจะเห็นบ่เนาะว่ามันจะมีมันจะอยู่ตามต้นไม้นะพี่น้องรังรังต่อนะรังต่อรังผึ้งเขาเอิ้นว่ารังผึ้งเราต้องซ้อมหาแม่มันเนาะพี่น้องมันก็จะมืดๆแน่เนาะพี่น้องเข้ามาป่าเนาะตัวนี้ซ้อมหาแม่ซ้อมหารังมันถ้ามันมีรังมันก็จะมีแม่มันบินออกบินเข้านะพี่น้องตัวนี้เนาะเดี๋ยวพี่น้องเฮ็ดเวียกหนักไถไร่ไถนาผู้เดียวเพื่อสิแล้วเพื่อสิได้เนาะสิพาไปเบิ่งนี่เลาะๆยังเลี้ยวหาอยู่พี่น้องหาแม่มันหาแม่มันบินออกบินเข้านะพี่น้องตามภูมิไม้ภูมิหยังแต่เก่าส่วนหลายมันอยู่แถวนี้เนาะบ่มันที่เคยมีรังหั้นนะพี่น้องเทิง ต้นไม้แถวนั้นแหละ ถ้าเห็นมันก็จะมีแม่มันบินออกเป็นเขายุงก็หลายหลายพี่น้อง ยุงหลายหลาย เฮาก็ได้ย่างสิย่างพาย่างไปเบิ่งนะพี่น้องตามป่าจะมีเห็ดพร้อม ย่างเลาะไปเบิ่ง แถวป่าแคมห้วยนี่ก็เป็นห้วยเนาะพี่น้องเป็นห้วยเป็นห้องอะนะนี่ ตัวนี้นี่ จะมีน้ำไหล เด้ๆๆคือว่าเห็นแม่ต่ออยู่พี่น้องบินไปทางใด อาสิซ้อมเบิ่งแม่มันเนาะสิบินไปทางใด หาซ้อมตามช่องว่างแล้วก็เลี้ยวตามต้นไม้นะพี่น้อง ตามต้นไม้ถ้ามันสิมีรังอยู่เนาะ แต่เก่ามันจะมีอยู่แถวนี้หางนานี่นะ ส่วนนี้ภาคนี้จะเป็นนาเขาเจ้าเขาเจ้าลูกกะที่เลี้ยวเบิ่งคือว่า เนาะพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้เป็นห้วยตัวนี้เป็นไร่นาภาคไปนี่พี่น้อง เดี๋ยวสิซ้อมแม่มัน คันเราสิเห็นเนาะ ก็มืดแล้วตอนนี้นะพี่น้อง เริ่มมืดฝนก็ครึ้มฝนสิตกมานี่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้เนาะ เสาแต่เก่ามันอยู่แถวนี้เขาเจ้าว่า เคยเห็นให้ห่างๆมาหั้นนะพี่น้อง รังห่างมันนะรังต่อ เราเลาะเบิ่งพี่น้องมันจะอยู่แบบนี้พี่น้อง นี่ <laughs> มอกซี่ก็บ่อยากถือ มันจะอยู่แบบโล่งๆแบบนี้นะเห็นแม่บินออกเป็นเขามันก็จะมีแล้วนะพี่น้อง มันจะมีรังแล้วเนาะเราจะเลี้ยวๆเบิ่งเนาะ เราเลาะแงนไปไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ตอนนี้เนาะ BaoMai พาเบิ่งนะพี่น้อง BaoMai พาเลาะเบิ่งตาม ตามนี้แล้วพี่น้องตามป่า สิเห็นรังมันบ่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกอันทางนั้นอีกพี่น้อง สติเก่ามันมีเพิ่นว่านะ โอ้ยเมื่อยแล้วพี่น้องมีแต่ยุงกิน ยุงกินหลายหลาย ตอนนี้เราก็ได้อยู่จุดข้ามผักห้วยมาทางพี่แล้วพี่น้อง ข้ามห้วยมาแล้วทางนาเขาเจ้า จะมีตกไม้ให้อ่อนเนาะพี่น้องเราสิเลี้ยวเบิ่ง จะเห็นแม่มันบินไปบินมาเนาะ สายตาต้องหา เบิ่งละเอียดแมงน้ำมวกแมงอันนี้มันจะต่างกันนะพี่น้องแมงต่อ จนเมื่อยแล้วพี่น้องโอ้ยจนเศร้าอ้าปาก ปกติมันจะเห็นนะเพิ่นว่า ต้องมีเนาะพี่น้องมันต้องมีมื้อนี้ ต้องเห็น เด้ๆๆพี่น้องเอาเห็นแม่เลยเห็นแม่มันบินข้ามไปฟากนั้นเนาะเราสิไปซ้อมเบิ่งเนาะ เราสิไปยืนซ้อมข้างนั้นเนาะพี่น้องพู้ข้างห้วยพู้นเนาะ เราสิพาไปเบิ่ง เป็นต้นไฮย้อนเนาะไฮใหญ่เนาะกกโพกกไฮย้อนหั้นนะบางคนก็เอิ้นเนาะ อยู่ในหางนาข้อยเองเนาะตัวนี้ เราเห็นบินมันข้ามไปทางพุ่นเนาะพี่เนาะ เฮ้ยมันข้ามไป สิเห็นบ่เนาะ แดดแสงแดดเนี่ยพี่น้องจะมืดเนี่ยเป็นแบบนี้ ตามแสงแดดเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราเห็นรังผึ้งเนาะพี่น้องรังผึ้งรังผึ้งกันนะพี่น้อง รังบักใหญ่เด้นี่ซึ่ง รังผึ้งบักใหญ่เนาะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ได้นั่งซ้อมเบิ่งแม่มันเนาะพี่น้องเห็นแม่มันบินมาทางนี้เนาะ บินข้ามมานี่เขาก็จะนั่งซ้อมเบิ่งเบิ่งเนาะ ว่ามันสิออกมาจากต้นใดหั้นนะ ว่ามันสิออกมาจากต้นใดพี่น้องแม่ต่อเนาะ มันต้องมีรังแหละเนาะพี่น้องท่านี้ เขาก็นั่งเบิ่ง ซ้อมเบิ่งแม่มันรอบๆไปนี่พี่น้องตามมันแหละ ตามต้นไม้ตามอย่างนี้วิธีหาเนี่ยพี่น้องมันจะเห็นเนาะ เราจะซ้อมเบิ่ง เราก็นั่งซ้อมไปนี่ประมาณ บ่เกินสิบนาทีเนาะพี่น้องซ้อมจะเห็นเนาะ ประมาณสิบนาทีเด้อพี่น้อง บางบางบ่อนบางห้างมันลายมันจะมีแม่ลาย ห้างใหญ่นะ มันจะมีแม่ลาย ห้างน้อยก็จะมีแม่บ่ลายเนาะพี่น้องนี่ ซ้อมไปเห็นแต่แมงน้ำมวกมันบินเนาะพี่น้อง โตมันนี่จะมันสิอยู่ห่างทางใดเนาะเราสิติดตามซ้อมเบิ่ง ตอนนี้เราก็ได้ยืนได้นั่งซ้อมกับประมาณหลายนาทีเนาะพี่น้องสิบกว่านาทีพี่น้องพี่น้องเอ้ย เราเห็นแม่มันบินเข้าไปเนาะเห็นแม่มันบินเข้าไปว่ะ ว่าแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละเห็นทางต่อนี่พี่น้อง ในที่สุดเราก็เห็นเนาะพี่น้องเราเห็นแม่บินเข้าไปว่าสิมีบ่มีเนาะแต่ว่าเรามั่นใจว่าร้อยแล้วเนาะ ว่าเห็นหางมันนี่ต้นนี้ต้นไม้นี่เลยนี่พี่น้อง ตัวนี้ นี่ดิ นี่นี่นี่ ต้นนี้แล้วพี่น้องนี่เราเห็นแล้วนี่ ว่าแม่นแม่นร้อยแล้วเราสิพาไปเบิ่งเนาะ ย่างเข้าไปเบิ่งพี่น้อง ว่าเราเห็นร้อยแล้วนะว่าแม่นแล้วล่ะ หางมันน่ะนั่งซ้อมไปนี่ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีพี่น้องเอ้ย ว่าเราเห็นแล้วเนาะเห็นแม่บินออกบินเข้า ว่าสิหางน้อยหางใหญ่เนาะสิมาเบิ่งพามาเบิ่งเนาะ พาทุกคนมาเบิ่งว่าสิหางน้อยหางใหญ่เนาะส่ำใด ว่าเราเห็นว่าแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่หางมัน ใช่ปะ คือว่าเห็นแม่บินเข้ามานะพี่น้องเอ้ย แถวตัวหน้านี่แหละ นี่ก็เป็นขาตั้งกล้องนะพี่น้อง เราเห็นแม่มันบินเข้ามาทางนี้แหล้วพี่น้อง ต้นไม้ต้นนี้แหละนี่ ให้ซ้อมเบิ่งแม่มันออก โอ้เห็นแล้วเด้พี่น้องนี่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  นี่เด้ขาวๆนี่เห็นบ่ เห็นแล้วเด้เด้พี่น้องหางต่อนี่ ขาวๆนี่ว่าแล้ว เราต้องเห็นต้องลอยนี่เด้พี่น้อง เด้หางมัน พี่น้องเห็นบ่ เด้พี่น้องจะเหลื่อมเนาะมืดนิดนึงเนาะ เด้พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง นี่หางมัน ว่าแล้วพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องนี่ หางต่อเนาะนี่ นี่เด้ ก็บ่อยู่สูงปานใดเนาะพี่น้อง อยู่ประมาณ ต่ำๆเนาะ ฮังก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง มาเบิ่งรอบๆประมาณส่ำหัวคนเนาะมันกำลังก่อเนาะ มันเริ่มก่อพี่น้องมันกำลัง หาเหยื่อหาหยังมาเฮ็ดรังอาหาร หลังจากที่ว่าเราได้เห็นรังมันแล้วนะพี่น้องเราก็สิได้กลับมาเนาะ ว่า ค่ำแล้วพี่น้องเห็นรังหนึ่งก็เราสิ หาวิธีเอามันเนาะพี่น้องเราสิหาวิธีเอามันไปเลี้ยงหั้นนะ ไปเลี้ยงไว้อยู่ที่เรือนเนาะเถียงนา ว่าไว้อยู่นี่มันบ่ปลอดภัยคนหลายนะพี่น้องคนอาจจะเห็นเนาะมื้อแลงหรือว่ามื้อใดมื้อว่างๆเราสิมาเอาแล้วเราสิอัปคลิปให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องวิธีเอาของเรา ว่าสิมาเอากับไผเนาะเอาผู้เดียวบ่หรือว่าเอาหยังเนาะพี่น้อง ขอขอบใจที่ติดตามนะพี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเด้อและ เอฟ ซี ทั้ง ฝั่งไทยเนาะ และ เอฟ ซี สปปลาวเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาก็ฮักแพงกันคือเก่าเนาะพี่น้อง บ่ว่าต่างประเทศ บ่ว่าอยู่ไสก็ตามเนาะ คนลาวคือกันนะพี่น้องคนอีสานเนี่ยพี่น้องตอนนี้เฮา เมือเนาะพี่น้องเฮาเลาะหาหาต่อเนาะเอาขอขอบใจหลายๆพี่น้อง เลาะหาต่อนะพี่น้องเฮาเลาะหาต่อเนาะขอขอบใจหลายๆเนาะ